เอาสวัสดีครับ ไม่ธรรมดาบัดนี้เป็นลบหลู่บุญคุณพ่อแม่บัดนี้ อ่าแม่นางเอกบัดโอ้ยเสื้อผ้าตัวใดตัวดีๆยันแต่แม่บ่อุ่นยันแต่แม่หนาวยันแต่พ่อบ่ได้ใส่ยันแต่แม่บ่ได้ใส่ นะครับ อ่า ซื้อมาให้ อันใดเนี่ยมันดี แนวอยู่แนวกิน ซื้อมาให้ยันแต่พ่อได้แม่บ่ได้กิน อันนั้นแหละคือบุญเขา นะ ชีวิตเขาก็ประสบผลสำเร็จ หน้าตาผิวพรรณเขาผ่องใสบัดนี้ บุญที่เขาทำกับพ่อกับแม่นั่นน่ะ มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคือฟ้ากับเหว นะครับ คือฟ้ากับเหวครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม แต่เขาอยู่ไกลเขายังรักพ่อยังคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ มาเกาลัดหน่วยเขาก็ปั้นก็ซื้อมาให้พ่อแม่กินนะฝ่ายนั่นก็ซื้อให้ฝ่ายนี่ก็ซื้อให้ยันน้อยใจเนาะแม่หนุ่ย สวัสดีครับแม่หนุ่ยสวัสดีครับนะ กลัวแต่พ่อแม่น้อยใจบัดนี้ฝ่ายนั่นก็ซื้อให้ฝ่ายนี่ก็ซื้อให้ได้กันทุกคนเลย นะ อ่าเห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มาส่งแล้วนะครับมะขามซีมกรอบแซ่บบ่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 แซ่บทับหำก่อยยังว่าอยู่นี่ เออ เห็นไหมครับ เสื้อผ้าว้าวยายกันทั้ง ทั้งโอ้ยทั้งหัวทั้งปีบทั้งหัวเลยดีใจแห้งครับเห็นบ่อาการเล่านั่นน่ะ ดีใจไหมลองสุดนั่นลองสิ โอ้ยไหลไอ้สุดนี้ก็งามนะกันว่างามเด้นี่เอองามได้สุดนี่ โอ้ยพอดีเลยไหลเอ้ยคักเนาะคักสิเนาะ หัวเราะอีกได้บัดนี้เออคนที่ให้ก็ภูมิใจประทับใจที่พ่อแม่ดีใจบัดนี้ พ่อแม่ก็ดีใจคนให้ลูกก็ดีใจบัดนี้โอ้ยพ่อแม่กูดีใจคักนะเนาะ อัน ดีใจนะครับเนาะพ่อแม่ดีใจกับเฮาก็ดีใจแม่นบ่เนาะ เออ นะครับเราก็มีความสุขแล้ว เห็นพ่อแม่ได้ใส่ เห็นพ่อแม่ดีใจ อ่าพ่อแม่เห็นเสื้อผ้าสวยได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆย่านพ่อแม่หนาว ย่านพ่อแม่ป่วยย่านพ่อกลัวพ่อแม่ไม่สบายมันบอกพี่นางสวัสดีครับนะพี่สำเนียงสวัสดีครับนะหมอนิดนะ อืมนะ ย่านพ่อแม่หนาวย่านพ่อแม่บ่สบายย่านพ่อแม่เป็นหันเป็นนี่ อ่า บ่ว่าสิเป็น อ่าของฝากนะครับกับคุงกับข้าวโอ้ยซื้อมาให้พี่น้อง เอฟ ซี นะไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะเขาให้โดยตลอดนะ บางครั้งก็ไม่ได้ทำคลิปฝากคนมาให้แบบนี้ไง เวลาเขามานะเขาให้แอดมินเขาไปให้ ซื้อกับข้าวมาให้พ่อให้แม่เขาพูดปิ้งไก่บางคนนะปิ้งบางใหญ่นึงปิ้งไปโตบนนะ ปลากระโตห้าวอย่างนั้นห้าวห้าวบีแข้งบนนะปลาก็ได้ นะ เอออันใดเนี่ยมันแซ่บเขาซื้อให้พ่อให้แม่กิน โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอะไรมันอร่อยอร่อยแม่นบ่บุญมันสิไปสายครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะทำดีกับพ่อกับแม่เนาะ
อย่าหนุนหนุนนำชีวิต
อ่ามันก็หนุนชีวิตหนุนนำชีวิตเราก็ประสบผลสำเร็จบ่พอสิได้ก็ได้ ครับผมเห็นบอกเขาถูกหวยเลยบ่บัดอิจฉาเขาบัดนี้เขาเอาเงินให้แม่ เดี๋ยวมันใช้เดี๋ยวเขาใช้เงินหมดเดี๋ยวเขาก็ลืมมึงเพิ่นว่าอ้าวบัดนี้ครับบัดนี้ยังมีหนาวมาเว้าแบบนี้อีก โว้ยตายแล้วครับ <laughs> มาสร้างเว้าเนาะ เออมาสร้างเว้าสร้างว่าเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังมามีหน้ามาเว้าอีก เดี๋ยวมันใช้ มันใช้เงินหมื่นหมดแล้วมันก็ ก็ลืมมึงเพิ่นว่าเออมาเว้าใส่แม่เจ้าของคนมาด่าแม่เจ้าของบัดนี้โอ้ยมันสร้างเว้าเนาะ มาสร้างว่านะครับ สร้างเว้าสร้างว่าเลยพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้แหละ เขาทำดีกับพ่อกับแม่เขาเออเป็นลูก เออเป็นลูกที่ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เฮ็ดหยังก็ประสบผลสำเร็จเด้อบัดนี้ อ่า ถูกหวยอีกบัดนี้สักจักใบบัดนี้เป็น สองแสน สามแสนบัดนี้ อันนั้นแหละคนกตัญญูไม่ตกอับเด้อบ่ตกอับครับบ่พอสิได้ก็ได้เด้อ นะมันก็จะมาของมันเอง แม่นบ่ล่ะ อันนั้นได้บุญกุศลนั่นน่ะ มึงน่ะโอ้ยนะครับบุญบ่สร้างบัดนี้บุญเก่าหมดแล้วบัดนี้ กูจักอยู่ว่าไปเฮ็ดบุญอยู่ไสครับบัดนี้พา เอฟ ซี เพิ่นไปเฮ็ดบุญอยู่ตะวันแดงครับบัดนี้ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับใส่ชุดขาวไปเฮ็ดบุญอยู่ตะวันแดงค่ะไปฟังเทศน์อยู่ตะวันแดงค่ะโอ้ยพาอัน เอฟ ซี พาแม่ๆเพิ่นไปจังหันอยู่ตะวันแดงพุ่นค่ะอืมนะครับแม่นคักเนาะ <laughs> ไปใส่บาตรอยู่ตะวันแดงพุ่นค่ะเนาะไปจำศีลอยู่ตะวันแดงค่ะโอ้ยแต่งชุดขาวไปเนาะมันมันแม่นอยู่บ่ล่ะบัดนี้ อืมนะครับโอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <laughs> เออนะ มาสร้างเว้าเนาะ <laughs> เห็นแต่มันไปมองหันเลยเนาะแม่แม่มันก็ไปแต่มองหันแล้ว <laughs> โอ้เว้าเลยจากหัวครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่านั่นน่ะ ตัวเองบัดเข้าออกบ้านไม่รู้วันละกี่รอบบัดนี้เออจากจากรอบบัดนี้บ่ได้ซื้อหยังกับข้าวถุงละซ่าก็ยังท่วงบัดนี้อ้าว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ พ่อแม่มานี่ก็มาไปด่าพ่อแม่อีกได้บัดนี้ อืมจักไปเฮ็ดหยังบ่ล่ะเออจักไปเฮ็ดหยังนะ อืมจักไปเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ฟังเสียงคลิปก็ฮู้จักเลยฟังคลิป <laughs> รู้เรื่องเลย บ่อยากเข้ามาบ่อยากพ่อแม่มาแม่ก็เลยตัดปัญหาเลยบ่มาเลย นะครับแล้วก็เข้าใจหัวอกของความเป็นแม่เนาะเป็นพ่อนะครับเนาะ แต่ไม่ได้คิดแบบนั้นได้บัดนี้ อืมแต่ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยบัดนี้เอ้า นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะบ่ได้เป็นจังสั้นเลยครับ โอ้ยตายแล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับนะสิ่งที่ทำให้ทุกคนตาสว่างนะครับ เอฟ ซี ก็หายหมดแล้วครับตัวนี้นะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะ ที่ได้ไปนั่งกินข้าวด้วยนะโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม มีแต่ระดับทั้งนั้นนะครับมีแต่ระดับทั้งนั้นนะครับเนาะเขาก็โอ้ย ไม่อยากจะพูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะหมดไปเยอะหมดไปเยอะ นะครับนะ ถ้าไม่ได้ดังใจตัวเองบัดนี้ จะขันเอาคือไก่ค่ะนะบ่เว้าน้ำเขาค่ะ เออสีตีนสีมือเลยค่ะคัดผ้าเข่าค่ะโอ้ยตายแล้วอีเวนนะครับเนาะ อืมนั่นแหละคือมึงไม่มีมารยาทไงมึงไม่แยกแยะ นี่นะคะไม่เคยสูบเนื้อไม่เคยสูบเลือดสูบเนื้อใครค่ะโอ้ยส้นตีน นะครับบ่ได้สูบสตี เนี่ยร้านยางมึงจะใส่ละบัดนี้สิเปิดบริษัทใหม่ๆนี่เต้บัดนี้โอ้ยตายแล้วนะ เขากระทาถมดินเนี่ยนะเป็นพันๆเที่ยวนั่นนะ อืมเป็นจังไดได้ไปเว้ากับนายนาเลยติ อืมก็ว่าสิถมดินเป็นพันๆเที่ยวนั่นนะไปถมสตี นะเขาทาอยู่เนี่ยกูสิแตกอยากสิแตกเบียร์น้ำเขา เอาเลยเอาเลยนะเออหยิบถมไว้ไว้ เขาถอยออกมาหมดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ทุกคนนะกูก็ได้ไปทานข้าวทานอะไรได้เป็นเกียรตินะไปคุยกินกับแม่ๆเขาน่ะ นะ อ่าโอ้ยเขาดีขนาดนั้นมึงยัง ไปทำร้ายจิตใจไปทำร้ายน้ำใจเขาโอ้ยนะครับยิ่งกว่าหมาอีกเนาะ เออจิตใจมึงทำด้วยอะไรไม่ว่าแต่ เอฟ ซี หรอกครับแม่มันพ่อมันมันก็ยังไม่ได้เห็นหัวเลยนะครับนะ อ่าไม่เห็นหัวเลยนะครับในนิทานเรื่องนี้นะครับไม่อยากพูดนะครับนะ อ่าชีวิตมึงจะตกต่ำตกต่ำเรื่อยๆนะไม่มีวันเจริญหรอกนะ อืม ถ้าคนด่าด่าคักหลายมันแห้งกอดแห้งบัดนี้แห้งกอดถึงค่ะ กอดถึง อันนี้คนจะว่าคนประเภทจังไดจังนะ อืม อันอีเศษฝรั่งนี่ด่าพ่อด่าแม่เอิ้นบักนั่นอีนั่นอีนี่ปัดไปดีใจน้ำเขาครับเอาเจ้าคือว่าจังไดครับ อ่า มาด่าแม่มันนั่นนะว่า อีนั่นบักนี่เอาพี่น้อง เอฟ ซี คิดว่ามันเป็นคนยังไงแล้วไปกอดไปให้กำลังใจเอา อ่ามันไม่สมควรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ คือเหมือนเขาทะเลาะกันวันนั้นบัดโอยเขาไปตบมือใส่ครับบัด เออเขาไปเอา เอฟ ซี เขาเซยบัดนี้เขากำลังตีกันเขากำลังมีปัญหากัน โอ้ยตกต่ำดีกว่าตกสูงนะอุ้ยอ้ายเพราะ <laughs> ตกตั้งกระต่ายเด้อครับนะ นะตกตั้งกระต่ายเด้อครับน้ำพีไทยแลนด์เด้อจะไปประมาทเด้อตกตั้งตายก็ได้ยินจะบ่นะ อ่าตกตึกสิบสั้นบ่ตายก็มีเด้อ <laughs> เออนะตกตั้งตายก็มีนะครับตายแบบตายแบบจ้อๆนี่ก็มีเด้ออย่าไปประมาทเด้อกระตกตั้งนี่ครับตายโคโลนะคะเด้อ <laughs> เจ้าอย่าไปประมาทเด้อนะตายน้ำตื้นเด้อเด้อนะเออนะครับนะ <laughs> นะเห็นไหมครับตอนนี้ ดูสีหน้าท่าตานะเป็นยังไงมีความสุขไหมไม่ได้มีความสุขจักเม็ดเลยล่ะครับนะ อืมนะ